ตั้งแต่วันที่พบเธอ ตั้งแต่วันที่เจอเธอ ทำให้ใจฉันเพ้ออยู่ทุกวัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงสิ่งดีในสยามในสัปดาห์นี้นะครับท่านดรสมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับจังหวัดนครพนมกันครับ
ทำให้ฉันนั้นคิดไป ว่าเธอนั้น เป็นคู่ใจ อยากจะถามเธอเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่กล้า
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสักครู่ตามฟิล์มไปพบกับท่านกันเลยครับ
สวัสดีครับผมสมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม วันนี้ผมจะพาชมจังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนม มีความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งเชิงธรรมชาติเชิงวัฒนธรรมและก็เชิงศาสนามีองค์พระธาตุพนมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาวให้ความเคารพกราบไหว้ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนอกจากนั้นยังมีองค์พระธาตุเรนูประดิษฐานอยู่ที่อำเภอเรนูนครยังมีองค์พระธาตุย่อยอีกประดิษฐานตามวัดต่างๆมากมายและเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเช่นก็จะมีหาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์ขึ้นบริเวณท้ายเมืองในบริเวณเทศบาลเมืองนครพนมสวยงามมาก นี่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนอกจากนั้นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆก็คือสะพานมิตรภาพสามนครพนมคำม่วนสร้างเพิ่งเสร็จเพิ่งเปิดใช้ไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาสะพานตรงนี้ก็จะเชื่อมโยงออกสู่ ประเทศลาวประเทศเวียดนาม และประเทศจีนตอนใต้ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผมสรุปเอาที่เด่นๆที่จริงยังมีเยอะแยะไปหมดแล้วองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรายังส่งเสริมด้านเศรษฐกิจใน ก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล โรงไฟฟ้าชีวมวลนี้ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และใช้วัสดุจาก ธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงซึ่งถ้าเราใช้วัสดุพวกนี้เป็นเชื้อเพลิงนี่พี่น้องประชาชนก็จะได้ประโยชน์ด้วยโดยการส่งเสริมพี่น้องประชาชนปลูกข้าวโพดสั่งข้าวโพดที่มันทิ้งไปแล้วเนี่ยก็เอามาขายให้โรงไฟฟ้าได้ นอกจากนั้นทำคู่กันไปก็คือโรงปุ๋ยชีวภาพปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยนำปุ๋ยนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศเนี่ยเป็นเป็นจำนวนเงินเป็นแสนแสนล้าน และ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกสามปีข้างหน้านี้ ประเทศไทยก็จะเข้าสู่ กลุ่มอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ นครพนมก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้พอสมควร โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเราก็จะทำโครงการวันเดียวเที่ยวสามประเทศ ก็จะเตรียมความพร้อมในการพัฒนา บุคคล ในการรองรับ เช่นก็มีการอบรมมัคคุเทศก์ที่จะให้ความรู้ในการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในการบริการนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเพราะการเปิดประตูสู่กลุ่มอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบนี้เรื่องการเตรียมความพร้อมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเราก็มีโครงการที่จะทำเยอะแยะในในการรองรับตรงนี้ สิ่งพวกนี้นครพนมก็ทำมาอย่างต่อเนื่องและเป็นโชคดีของนครพนมที่เรามีสนามบินขณะนี้มีสายการบินที่บินจากกรุงเทพมหานครมาลงนครพนมนี่วันละหลายเที่ยว ครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมได้มาสัมผัสนครพนมวันเดียวเที่ยวสามประเทศข้าวเช้าที่นครพนมข้าวเที่ยงที่ชายแดนลาวเวียดนามข้าวเย็นที่ริมทะเลประเทศเวียดนามระยะทางจากนครพนมไปถึงเมืองกงบิงชายทะเลประมาณสามร้อยกิโลเมตรเอง หรือจะไปอีกเส้นทางหนึ่งไปเมือง วิน ซึ่งเมืองวินนี้มีประวัติศาสตร์เป็นบ้านเกิดของท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์โครงการวันเดียวเที่ยวสามประเทศนครพนมได้เริ่มแล้วอยากจะให้ท่านผู้ชมและพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติได้มาสัมผัสท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอน
อยากจะบอกว่ารักแต่ว่าใจมันไม่กล้าพอสิ่งที่อยากจะขอคือให้เธอนั้นเห็นใจ
ในวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงสิ่งดีในสยามแล้วครับฟิล์มต้องขอขอบคุณท่านดรสมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม
กลัวเธอจะไม่สน แล้วต้องทนนอนร้อง
ที่มาพาฟิล์มและคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมกันในวันนี้ครับ
หากเธอไม่มีใครขอให้ฉันเป็นคู่ใจ
พบกับฟิล์มได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ฟิล์มต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ